คนปากไวหมายถึงคนที่พูดโดยไม่ทันคิดให้รอบคอบก่อน หรือพูดเร็วเกินไปจนทำให้คำพูดนั้นไม่เหมาะสม ซึ่งอาจเป็นคำพูดที่ทำร้ายจิตใจผู้อื่น หรือสร้างความขัดแย้งโดยไม่ได้ตั้งใจ คนปากไวมักจะพูดออกมาทันทีตามความรู้สึกหรือความคิดที่ผุดขึ้นมาในขณะนั้น โดยไม่พิจารณาถึงผลที่จะตามมาจากคำพูดของตน ตัวอย่างพฤติกรรมของคนปากไว หนึ่ง ขาดการควบคุมอารมณ์ ตัวอย่างมานะทะเลาะกับเพื่อนเรื่องเล็กเรื่องเล็กในที่ทำงาน เมื่อรู้สึกโมโห เขาไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ จึงพูดเสียงดังใส่เพื่อนว่าทำไมถึงโง่อย่างนี้ ไม่เข้าใจอะไรเลย คำพูดนี้ทำให้เพื่อนรู้สึกเสียใจและไม่อยากคุยด้วยอีก สอง ความเครียดและความกดดัน ตัวอย่างพิมพ์กำลังเผชิญกับความเครียดจากการทำงานที่ใกล้จะถึงกำหนดส่ง และเมื่อมีคนมาขอคำแนะนำ เธอตอบกลับอย่างรวดเร็วและหงุดหงิดว่าไปหาทำเองสิ ฉันไม่มีเวลามาสอน ซึ่งทำให้คนที่ขอความช่วยเหลือรู้สึกถูกตัดรอนและไม่กล้าเข้าใกล้อีก สาม นิสัยที่ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก ตัวอย่างโอเติบโตมาในครอบครัวที่ทุกคนพูดจาตรงไปตรงมาโดยไม่อ้อมค้อม เมื่อเขาเห็นเพื่อนร่วมงานแต่งตัวไม่ถูกใจ เขาจึงพูดทันทีว่าเสื้อแบบนี้มันดูแก่เกินไปแล้วนะ ทำให้เพื่อนร่วมงานรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง สี่ การสื่อสารแบบขาดความอดทน ตัวอย่างเมย์ไม่ชอบการฟังคนอื่นพูดนานๆ เมื่อเพื่อนพยายามเล่าเรื่องราวที่สำคัญ เมย์พูดแทรกกลางประโยคว่าพอแล้วพอแล้ว ฉันเข้าใจแล้ว ไม่ต้องพูดต่อ ทั้งที่ทั้งที่เรื่องยังไม่จบ ทำให้เพื่อนรู้สึกว่าความคิดเห็นของเขาไม่สำคัญ ห้า การไม่เข้าใจผลกระทบของคำพูด ตัวอย่างเจนล้อเลียนเพื่อนสนิทว่าเธอดูอ้วนขึ้นนะ ไปออกกำลังกายบ้างสิ โดยคิดว่าเป็นเรื่องขำขัน แต่จริงๆ แล้วเพื่อนคนนั้นรู้สึกไม่ดีและเจ็บปวดมากจากคำพูดของเจน เพราะเพิ่งพยายามลดน้ำหนักมานาน หก การเร่งรีบในการแสดงตน ตัวอย่างทอมอยากแสดงความรู้ในที่ประชุม จึงพูดแสดงความคิดเห็นออกมาอย่างรวดเร็วเกี่ยวกับหัวข้อที่ยังไม่ชัดเจน จนทำให้ข้อมูลที่พูดออกมาผิดพลาด และทำให้เขาดูไม่น่าเชื่อถือในสายตาของเพื่อนร่วมงาน เจ็ด ขาดการพัฒนาทักษะการสื่อสาร ตัวอย่างหนึ่งไม่เคยฝึกทักษะการฟังที่ดี เมื่อมีคนมาเล่าเรื่องราวสำคัญเกี่ยวกับปัญหาชีวิต หนึ่งพูดตัดบทว่าแกต้องทำแบบนี้สิ มันง่ายๆ เอง ทำไมไม่เข้าใจ โดยไม่ฟังปัญหาทั้งหมดให้จบ ซึ่งทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าหนึ่งไม่เข้าใจปัญหาของเขาอย่างแท้จริง แปด อิทธิพลจากสังคมและสื่อ ตัวอย่างการใช้เวลามากในโซเชียลมีเดียและเห็นคนใช้ถ้อยคำวิจารณ์กันอย่างไม่ยั้งคิด เธอเริ่มนำพฤติกรรมนี้มาใช้ในชีวิตจริง เช่น เมื่อเห็นเพื่อนโพสต์รูปใหม่ การคอมเมนต์ทันทีว่าชุดนี้ไม่สวยเลย เปลี่ยนเถอะ โดยไม่คิดว่าคำพูดนี้จะทำให้เพื่อนรู้สึกเสียใจ สาเหตุที่สำคัญที่ทำให้คนกลายเป็นคนปากไวมีดังนี้ หนึ่ง ขาดการควบคุมอารมณ์ เมื่อเกิดอารมณ์โกรธ โมโห หรือหงุดหงิด คนปากไวจะมีแนวโน้มที่จะพูดออกไปโดยไม่ยั้งคิด เพราะอารมณ์ทำให้พวกเขาสูญเสียการควบคุมตนเอง และไม่คำนึงถึงผลลัพธ์ของคำพูด สอง ความเครียดและความกดดัน ความเครียดหรือความกดดันทั้งจากงานหรือปัญหาส่วนตัว อาจทำให้คนตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ อย่างรวดเร็วและไม่ได้พิจารณาให้รอบคอบ จึงพูดโดยไม่ทันคิด สาม นิสัยที่ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก บางคนอาจเติบโตมาในสิ่งแวดล้อมที่มีการพูดอย่างรวดเร็วและตรงไปตรงมา จนกลายเป็นนิสัยติดตัว ไม่ชินกับการไตร่ตรองคำพูดก่อนจะพูด สี่ การสื่อสารแบบขาดความอดทน คนที่ใจร้อนมักไม่มีความอดทนในการฟังคนอื่นจนจบ ทำให้พูดแทรกหรือรีบตอบกลับทันที โดยไม่คิดหน้าคิดหลัง ทำให้การสื่อสารกลายเป็นการปะทะคารมมากกว่า ห้า การไม่เข้าใจผลกระทบของคำพูด คนบางคนอาจไม่เข้าใจหรือมองข้ามผลกระทบที่คำพูดของตนจะมีต่อผู้อื่น จึงไม่ระมัดระวังในการพูด และพูดออกไปโดยไม่ได้ตั้งใจทำร้ายใคร แต่คำพูดนั้นอาจก่อให้เกิดความรู้สึกไม่ดีแก่ผู้ฟัง หก การเร่งรีบในการแสดงตน บางคนต้องการให้ตนเองดูมีความรู้หรือทันเหตุการณ์ จึงพูดออกไปทันทีเพื่อแสดงตน โดยไม่คำนึงถึงความถูกต้องหรือความเหมาะสมของคำพูด เจ็ด ขาดการพัฒนาทักษะการสื่อสาร คนที่ไม่เคยฝึกฝนทักษะการฟังและการสื่อสารที่มีคุณภาพ มักจะพูดไปตามสัญชาตญาณและความเคยชิน โดยขาดการไตร่ตรอง ส่งผลให้คำพูดดูเป็นการรีบเร่งและไม่รอบคอบ แปด อิทธิพลจากสังคมและสื่อ บางครั้งสังคมที่คนใช้คำพูดโผงผางหรือคอมเมนต์โดยตรง เช่นในโซเชียลมีเดีย อาจส่งผลให้บางคนซึมซับพฤติกรรมนี้และนำมาใช้ในชีวิตจริงโดยไม่รู้ตัว วิธีแนะนำหรือแก้ไขอาการปากไวมีดังนี้ หนึ่ง ฝึกสติและสมาธิ ฝึกสติเพื่อให้มีความตระหนักรู้ในขณะที่จะพูด หากรู้สึกว่ากำลังจะพูดอะไรออกไป ให้หยุดสักครู่ หายใจลึกๆ แล้วคิดถึงผลกระทบของคำพูดก่อนที่จะพูดออกไป ฝึกสมาธิเป็นประจำจะช่วยเสริมสร้างความนิ่งให้กับจิตใจ และทำให้คิดก่อนพูดได้ดีขึ้น สอง คิดถึงผลกระทบของคำพูด ก่อนจะพูดอะไรให้ถามตัวเองว่าคำพูดนี้จะส่งผลกระทบเชิงบวกหรือเชิงลบกับผู้ฟัง ถ้าคำตอบคือผลลบ ควรพิจารณาว่ามีวิธีอื่นในการสื่อสารที่ไม่ทำลายผู้อื่นได้หรือไม่ สาม ฝึกการฟังอย่างตั้งใจ พยายามฟังคนอื่นพูดให้จบก่อนที่จะแสดงความคิดเห็นหรือโต้ตอบ การฝึกทักษะการฟังอย่างตั้งใจจะช่วยลดความเร่งรีบในการตอบสนอง และทำให้การสื่อสารมีคุณภาพมากขึ้น สี่ ฝึกอดทนและผ่อนคลาย คนปากไวมักพูดโดยไม่คิดเพราะอารมณ์ร้อนหรือขาดความอดทนดังนั้น การฝึกอดทนและผ่อนคลาย จะช่วยให้มีเวลาคิดก่อนพูด ไม่ปล่อยให้อารมณ์ควบคุมการกระทำ ห้า ปรับปรุงทักษะการสื่อสาร เรียนรู้เทคนิคการสื่อสารที่ดี เช่น การพูดเชิงบวกและการเลือกใช้คำพูดที่สร้างสรรค์ โดยเฉพาะเมื่อพูดในที่สาธารณะหรือในสถานการณ์ที่มีความขัดแย้ง หก ขอคำแนะนำจากคนใกล้ชิด ให้คนใกล้ชิดช่วยเตือนเมื่อคุณพูดเร็วเกินไปหรือพูดไม่เหมาะสม รับฟังคำติชมจากผู้อื่นเพื่อพัฒนาตนเองให้ดีขึ้น เจ็ด ตั้งกฎให้ตัวเอง กำหนดกฎง่ายๆให้ตัวเอง เช่น จะไม่พูดทันทีเมื่อโกรธ หรือจะฟังผู้อื่นให้จบก่อน เพื่อให้ตัวเองมีเวลาไตร่ตรองและควบคุมคำพูด แปด หาคำพูดที่เหมาะสมแทนการพูดจาแรง ถ้ารู้ตัวว่ามีแนวโน้มจะพูดจารุนแรง ให้คิดคำพูดที่สุภาพและสร้างสรรค์ไว้ใช้แทน เช่น แทนที่จะพูดว่า เธอทำผิดอีกแล้ว อาจพูดว่า เรามาลองวิธีนี้ดูไหม เก้า หมั่นสังเกตตัวเอง ให้สังเกตเวลาที่ตนเองมีแนวโน้มจะปากไว เช่น ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดหรือเมื่อมีอารมณ์ร้อน เมื่อสังเกตตัวเองได้จะสามารถหยุดตัวเองก่อนที่จะพูดไม่เหมาะสม สิบ ขอโทษเมื่อพูดไม่เหมาะสม หากพูดอะไรที่ไม่เหมาะสมออกไปแล้ว ให้รีบขอโทษทันที เพื่อแสดงถึงความสำนึกผิดและการยอมรับว่าตนเองพลาดพลั้ง การขอโทษจะช่วยบรรเทาความเสียหายที่เกิดจากคำพูด คำพูดเชิงบวก คำพูดเชิงบวก หมายถึงคำพูดที่มุ่งส่งเสริมกำลังใจ การสนับสนุนความคิดสร้างสรรค์และความรู้สึกดีๆ ให้กับผู้ฟัง โดยจะสร้างบรรยากาศที่เป็นมิตรและช่วยให้ผู้ฟังรู้สึกมั่นใจและเชื่อมั่นในตนเอง คำพูดเชิงบวกมีพลังในการลดความตึงเครียด และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบุคคล ตัวอย่างคำพูดเชิงบวก หนึ่ง เธอทำได้ดีมากเลย ส่งเสริมการชื่นชมผลงานและทำให้ผู้ฟังรู้สึกภูมิใจ สอง ฉันเชื่อว่าเธอจะทำสำเร็จ ช่วยสร้างความมั่นใจในตัวผู้ฟัง สาม ไม่เป็นไร ถ้าเธอล้มเหลว แค่พยายามใหม่อีกครั้ง แสดงความเข้าใจและส่งเสริมความพยายาม สี่ ทุกปัญหามีทางแก้ เรามาช่วยกันคิดวิธีแก้ไขดีกว่า เสนอแนวทางและช่วยลดความเครียด ฉันรู้ว่าเธอพยายามเต็มที่แล้ว ชื่นชมความพยายามของผู้อื่น หก เธอมีศักยภาพมาก ฉันเห็นพัฒนาการที่ดีขึ้นตลอด แสดงการสังเกตและชื่นชมพัฒนาการ เจ็ด ฉันดีใจที่ได้ร่วมงานกับเธอ สร้างความรู้สึกเชื่อมโยงและความเคารพต่อกัน แปด เธอมีความสามารถในการแก้ไขปัญหาที่น่าทึ่งมาก ส่งเสริมความมั่นใจในทักษะ เก้า ฉันรู้ว่าเธอทำได้อย่างแน่นอน สนับสนุนความเชื่อมั่นในความสามารถ สิบ เราผ่านเรื่องยากๆมาด้วยกันได้แล้ว เรื่องนี้ก็จะผ่านไปได้เช่นกัน สร้างความหวังและกำลังใจในช่วงเวลาที่ยากลำบาก สิบเอ็ด ผลงานชิ้นนี้เยี่ยมมาก ฉันชอบมากเลย ชื่นชมผลงานตรงไปตรงมา สิบสอง ฉันเชื่อมั่นในตัวเธอเสมอ ส่งเสริมความเชื่อมั่นในระยะยาว สิบสาม ขอบคุณที่เธอทุ่มเทให้กับงานนี้ แสดงการชื่นชมและการขอบคุณ สิบสี่ เธอเก่งขึ้นทุกครั้งที่ลองทำสิ่งใหม่สิ่งใหม่ ส่งเสริมการพัฒนาตนเอง สิบห้า อย่ากลัวที่จะล้มเหลว เพราะการล้มเหลวคือบทเรียน ช่วยลดความกลัวในการผิดพลาด สิบหก ฉันเห็นถึงความตั้งใจและความทุ่มเทของเธอ ชื่นชมความพยายามและการทำงานหนัก สิบเจ็ด ทุกคนทำผิดได้ แต่เธอเรียนรู้จักมันได้เสมอ ช่วยยอมรับความผิดพลาดและเรียนรู้จักมัน สิบแปด เธอคือคนที่ทุกคนไว้วางใจได้เสมอ ส่งเสริมความน่าเชื่อถือ สิบเก้า การทำงานร่วมกับเธอคือความสุขจริงๆ สร้างความรู้สึกดีๆในการทำงานร่วมกัน ยี่สิบ ฉันภูมิใจในตัวเธอมาก แสดงความภูมิใจและการยอมรับในตัวบุคคล คำพูดเชิงลบ คำพูดเชิงลบ คือคำพูดที่สร้างความรู้สึกไม่ดีให้กับผู้ฟัง เช่น การตำหนิ วิจารณ์ในทางที่ไม่สร้างสรรค์ หรือทำให้ผู้ฟังรู้สึกสูญเสียความมั่นใจ คำพูดเชิงลบสามารถสร้างบรรยากาศตึงเครียด ทำลายความสัมพันธ์ และสร้างความขัดแย้งได้ง่าย ตัวอย่างคำพูดเชิงลบ หนึ่ง ทำไมเธอถึงทำผิดอีกแล้ว โอ้ วิจารณ์อย่างไม่สร้างสรรค์ สอง เธอไม่มีทางทำสำเร็จหรอก โอ้ ตัดความหวังและความเชื่อมั่น สาม ฉันบอกแล้วไงว่าเธอทำไม่ได้ โอ้ ย้ำความผิดพลาดและทำให้รู้สึกด้อยค่า สี่ ทำไมเธอช่างช้าและไม่ได้เรื่องเลย ลดทอนคุณค่าของผู้ฟัง ห้า นั่นเป็นความคิดที่โง่ที่สุดที่เคยได้ยินมา ตำหนิความคิดและทำให้ผู้ฟังเสียความมั่นใจ หก เธอมักจะทำให้ทุกอย่างพังเสมอ กล่าวโทษและทำให้รู้สึกผิด เจ็ด เธอไม่เคยเรียนรู้จากความผิดพลาดเลย ย้ำถึงข้อเสียและขาดการให้โอกาส แปด ฉันไม่เคยเห็นอะไรแย่ขนาดนี้มาก่อน วิจารณ์ผลงานอย่างรุนแรง เก้า ทุกคนทำได้ยกเว้นเธอ เปรียบเทียบที่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกด้อยค่า สิบ ทำไมเธอถึงไม่มีความสามารถแบบคนอื่น ลดทอนความสามารถของผู้ฟัง สิบเอ็ด เธอคงไม่มีทางเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ปิดโอกาสในการพัฒนา สิบสอง มันไม่ใช่เรื่องของเธออย่ามายุ่ง ตำหนิการมีส่วนร่วมของผู้อื่น สิบสาม ฉันเหนื่อยที่จะต้องคอยแก้ไขความผิดพลาดของเธอ กล่าวโทษและลดทอนคุณค่า สิบสี่ อย่าทำอีก ถ้าเธอยังทำไม่ได้ ทำให้หมดกำลังใจในการพัฒนา สิบห้า เธอแย่ลงทุกครั้งที่ลองทำสิ่งใหม่ ปิดกั้นความคิดสร้างสรรค์ สิบหก ฉันเสียใจที่ต้องทำงานกับเธอ ทำให้รู้สึกว่าตนเองไม่เป็นที่ต้องการ สิบเจ็ด นี่เป็นข้อผิดพลาดที่เลวร้ายที่สุด ตำหนิอย่างรุนแรงโดยไม่ให้ทางออก สิบแปด เธอจะทำให้ทุกคนล้มเหลว กล่าวโทษและกดดันผู้ฟัง สิบเก้า ทำไมเธอถึงทำตัวแบบนี้อยู่เรื่อย วิจารณ์บุคลิกภาพหรือพฤติกรรมซ้ำๆ ยี่สิบ ฉันไม่คิดว่าเธอจะเป็นประโยชน์ในทีมนี้ ทำให้รู้สึกว่าไม่มีคุณค่าในการทำงาน การปรับใช้คำพูดเชิงบวก การใช้คำพูดเชิงบวกเป็นสิ่งที่สำคัญในการสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีและความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ การเลือกใช้คำพูดที่สร้างสรรค์ไม่เพียงช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ แต่ยังช่วยลดความตึงเครียดและทำให้การทำงานหรือการสื่อสารมีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อรับสาระน่ารู้และความบันเทิงทางช่อง YouTube คนสำคัญด้วยนะคะ